ครับพอเราได้ สู้ได้สองข้างแล้วนะครับ นะครับนี่คือผมสู้ได้สองข้างแล้ว ครับเราก็เอา เอาไอ้ ทั้งข้างมันนี่มาผูกขึงไว้จั่งซี้ครับขึงไว้ขึงยาวมา ขึงยาวมาจั่งซี้นะครับ แล้วทีนี้ก็ เอาเชือกอีกเส้นหนึ่งครับ เชือกอีกเส้นหนึ่งมาสอดมาห้อย ห้อยนำตามันนี่นะครับ คือส้นมันนี่สิปะไว้สองตาเด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งเบิ่งครับ นี่ครับ สองตานี่หนึ่งสองแล้วก็มัดมัดเข้าปมตัวนี้ไว้นี่ บัดที่เราถ้าเราสอดไปทางข้างเราก็สอดสองตาคือกันครับ สอดสองตาแต่ว่าความห่างสิเอาสามสิเอา สี่เอาห้าก็ได้นะครับ สอดไปจนยะสุดพู้นล่ะครับเราจั่ง มาซูใหม่อีกรอบนะครับ เอา เดี๋ยวผมสิสอด ผมถ่ายผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อมันมันเลย มันเลยไอ้มันบ่มีผู้ถ่ายให้นะครับก็เลย เฮ็ดยากแหน่ ครับแต่สิสอด ก็ธรรมดานะครับสอดไปเรื่อยๆนี่แหละสอดธรรมดาไป นะครับสอดไปจั่งซี้ ก็ เอาพอดีพองามหั้นล่ะครับบ่จำเป็นต้องว่าสิเป๊ะๆเกินไป นะครับแล้วก็สอดไปอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสอดไปฮอดพู้นซะก่อนครับเดี๋ยวจั่งสิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่ครับ พอเราไอ้สอดยาวฮอดแล้วนะครับเราก็มาผูกนี่ไว้ครับ ผูกเป็นปมแบบนี้ไว้นะครับให้ส้นมันเท่ากัน นะครับ เดี๋ยวเราก็สิมาซูครับบัดนี้ ตอนซูนี่เราก็ต้องมา ผูกไว้จ่อๆนะครับเดี๋ยวผมสิ ครับก็ เราก็มาผูกไว้จั่งซี้นะครับเราก็ต้องรูดตัวนี้เข้ามาก่อน เดี๋ยวเด้อ เราก็พอเรา สอดแล้วนะครับสอดแล้วไปเบิดเราก็ เอามาย่นเข้ามาครับย่นย่นย่นไอ้ ย่นเชือกตัวนี้นะครับเด้อส่วน นี้มาให้มันเหลือ อ่าวาหนึ่งกับอีกแขนหนึ่งนะครับ วาหนึ่งกับอีกแขนหนึ่งเราก็ มาจัดครับนี่นี่ จัด จัดให้มันได้ บ่ต้องให้มันเข่งนะครับจัด นี่คือคือจั่งซี้นี่มันเราก็ ยืดยืดออกมาจักหน่อย นี่ครับจั่งสิเห็นเนาะ ยืดยืดยืดออกมาบัดนี้เราก็จั่งมาซูครับ อ่า เดี๋ยวตอนสู้นะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง สู้เราก็กะเอาครับนี่ เราอยากได้ยาวปานใดก็กะเอาโลด อ่ะ เดี๋ยวผมสิสู้ให้เบิ่งเด้อ ครับ สู้กับแบบเดียวกันกับที่เราสู้ไอ้ ตัวนี้นะครับ สู้แบบเดียวกัน นี่ครับ นี่ ผมสิกะไว้ ผมสิกะไว้จัก ห้า จักห้านะครับ ห้าป้องเนาะ หรือเอิ้นห้าขาวนะครับ จับขาวมาเลยคือหนึ่งนะครับ นับหนึ่ง แล้วก็ สองครับ ผมสิสู้สอง ผมสิเอาห้า ห้านี่คือให้มันสุดนะครับ สาม สี่ พอดีห้า นะครับ หาให้มันสุดตัวนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสู้แล้วสิเอามาให้เบิ่งครับผม นี่ครับผม พอเราสู้ได้มาฮอด เอ่อ ตัวนี้เราก็มาผูกใส่ปมตัวนี้คือเก่าครับ เนี่ย แต่ว่าตัวนี้มัน ผิดพลาดเล็กน้อยครับ คือผม เอาอันนี้ยาวเกินไปนะครับ กะบ่ได้ระยะ ก็เลยทางนั้นสิเป็นปล้องสั้นๆไป บ่ผิดครับส่ำนี้ เพราะว่ามันบ่ได้เกี่ยวหยังกันนะครับ คือเป็นหยังต้องเฮ็ดให้มัน ต้องเฮ็ดให้มันเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อว่า เวลาปลาเข้ามาถูก นี่ครับ มันสิเป็นหุ่มๆ เขาเอิ้นซู ถ้าซูตึงนี่ตามันสิฉีกแบบนี้นะครับ ตามันสิฉีกแล้วเวลาปลามันมาตำนี่มันก็สิดอน ถ้าเราซูแบบให้มัน ให้มันเป็นแบบนี้คือเวลาปลามันมา มันเข้ามามันสิเป็นถงนะครับ มันสิมาพันไป นะครับ ถ้าเราสิยืดยาวก็ คือตามันสิฉีกแรงนะครับ เราก็เลยต้องย่นเข้ามาให้มันเหลือจักวา วาหนึ่งกับอีกแขนหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดอีกข้างหนึ่งครับให้มันแล้วแล้วก็เอาไป ลองใส่เบิ่งมื้อนี้นะครับ ครับผมนี่คือข้างที่สองนะครับ ที่เราห้อยมาแล้วเราก็มาวัด วัดส่ำกันนะครับ วัดให้มันเท่ากันกับตัวเก่าที่ ตัวตัวอันแรกที่เราได้สู้ไว้นะครับ ต้องเฮ็ดให้มันเท่ากันนะครับ แต่ละข้าง ถ้าสิเอามาเลยมาพี้ก็บ่ได้นะครับ ถ้าว่าสิเอาเลยมาพี้โพดเราต้องเฮ็ดให้มันเท่ากัน คือ เราเฮ็ดแบบนี้แล้วเราก็มาสู้แบบเก่าครับ สู้แบบนี้แหละ ถ้าเฮ็ดตัวนี้แล้วก็คือสามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับ อ่ามองดังนี้นะครับ ผมเฮ็ดไว้ เก้าวานะครับ เก้าวา เพราะว่าซูใส่แต่ละรวงสิบ่คือกันเนาะ ตามที่คลิป อ่า แรกๆที่ผมได้เกริ่นไว้นะครับ เอ้า ถ้า มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เอ่อ ก็ อย่าลืมกดติดตามให้กับ ซาไก Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมา อ่ะ ขออนุญาตสู้ให้มันแล้วเอาไปใส่ครับผม พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ